สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมมีสมาธิตั้งแต่สามขวบนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก ผมอายุย่าง ห้าสิบเจ็ด ปี ผมอยู่กับสมาธิโพเพทัส คือการหายใจเข้าให้สุดแล้วกลั้น หายใจออกให้สุดแล้วกลั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะนอนและตื่น และผมก็ใช้ลมหายใจโพเพทัสในการดำเนินชีวิตนะครับ การเห็นอนาคตเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเตรียมตัวและอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่เราต้องรู้อนาคตโดยที่ไม่เพ้อฝันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับ ยี่สิบห้า นาที สี่ คำถาม ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง หรืออยากจะหาคำตอบกับชีวิตจริงๆ แล้วก็ไม่มีทางแก้แล้ว ติดต่อมาได้ถ้าไม่ลำบากเรื่องเงินนะครับ เพราะว่ามีค่าครู ฉะนั้นถ้ายิ่งเปิดใจเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้คำตอบที่แม่นยำ วันนี้จริงๆเป็นวันพิเศษนะครับ ผมอยากจะมาทำนายดวง นี่คือเดือนกุมภาพันธ์วันที่สามนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก อยากจะทำนายดวงประเทศไทยในช่วงครึ่งปีแรก คือตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมิถุนายน ว่าจะมีอะไรเด่น แล้วก็มาคุยให้คุณผู้ชมฟัง สักสองเรื่อง พร้อมที่จะฟังไหมครับ และที่สำคัญที่สุดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม การพยากรณ์ของผม ถ้าคิดว่าแม่นก็ไว้ป้องกันเตือนภัย เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิตของเรา แล้วก็คนที่เรารัก แต่ถ้าคิดว่าไม่แม่นก็เลื่อนผ่านได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อล้วนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหลับตาด้วยพลังจิตนะครับโอเค อย่างที่หนึ่ง เราจะได้ยินข่าวการเสียชีวิตของพระ พระแบบระดับ ระดับสูงเลยของประเทศไทย อาจจะอาพาธหรือการเสียชีวิตหรือการเข้าโรงพยาบาล ในช่วงหกก่อนเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เราจะได้เห็นการโศกเศร้าเกี่ยวเรื่องของบุคคลสำคัญเรื่องของอาจจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณ ผู้นำก็คือศาสนาในประเทศไทยฉะนั้นคนที่เคารพกราบไหว้ก็จะแห่หลั่งไหลกันไปนะครับ แล้วก็พระรูปนี้ก็จริงๆมีสอง สอง สองรูปนะครับ ก็มีภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือ ฉะนั้นเนี่ยจะมีสองรูปที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการพยากรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก ดูว่าแม่นไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่การพยากรณ์ คุณผู้ชมก็ฟังฟังไว้ก่อน รอให้ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะวันที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะตกเลขสองเลขสี่เลขแปด สอง สี่ หก แปด ก็ได้อะวันที่สองวันที่สี่วันที่หกวันที่แปดวันที่สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ประมาณนี้นะครับ เดือนเด่นที่สุดก็คือเดือนมีนากับเมษา จะได้รับข่าวพวกนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะจะมีการป่วยค่อนข้างรุนแรงหรือการแอดมิดของ นายกรัฐมนตรี อดีตก็ได้นะครับผมยังไม่เจาะจงคือใครนะครับแต่ผมรู้อยู่แล้วว่าคือใครแต่เป็นการป่วยแล้วต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลอาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเรื่องของสุขภาพ จะกลับมาไม่เหมือนเดิมหรือ ถึงขั้นผ่าตัดหรือสูญเสียสูญเสียนะครับ อันนี้เป็นคำพยากรณ์เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมก็ฟังหูไว้หูนะครับ ฉะนั้นมีแค่สองเรื่องเดือนที่เด่นจะเป็นช่วงเดือนมีนาเมษามิถุนาสำหรับการเสียชีวิตแบบนี้นะครับพอดีเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ แค่เล่าให้ฟังว่ามันคือเรื่องใหญ่แค่นั้นเองครับ ถ้าชอบรายการผมติดตามได้นะครับในช่อง YouTube ผมหมอแกนโพเพทัส บ๊ายบายครับ